สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถครอบครัว VIP น่าใช้ หนึ่ง คันนะครับ กับ Honda Stepwagon นะครับ คันนี้สมบูรณ์มากๆนะครับ รถสวยนะครับ คันนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซิน ปี สองพันเจ็ด เป็นรถนำเข้านะครับ ใครที่กำลังหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ชุดแต่งรอบคันสีสวยเต็มภายในงาม สิบ เต็ม สิบ ไปเลยครับ คันนี้รถโดยรวมได้สวยได้สภาพกว้างขวางนั่งสบายพื้นที่ใช้สอยมีฮะ แล้วก็มีซันรูฟด้วยนะครับ เป็นซันรูฟสามตอนนะครับ นี่เลยครับ สวยๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีเตรียมงบ หนึ่งแสน นะครับ ออกรถได้ครับ ผ่อนประมาณ เก้าพัน นะครับ โดยรวมสวยครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นที่นั่ง สาม แถว แอร์ สาม แถว มีซันรูฟสามตอนนะครับ ก็ชมดูได้เช็คดูได้นะครับ ภายในนี่สภาพสวยมากๆนะครับ ไมล์คันนี้ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ได้สวยได้สภาพได้งามเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถหรูดูดี VIP รถครอบครัว เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นนำเข้าแท้นะครับ สำหรับรุ่นนี้อะไหล่ก็จะใช้กับ Civic กับ Accord ใช้ด้วยกันได้นะครับ อะไหล่นะครับ ใครที่สนใจก็มาดูรถทดลองขับนะครับ เป็นรถครอบครัวน่าใช้นะครับ เป็นปี สองพันเจ็ด ถึงจะปีต่ำนะครับ แต่ก็ยังผ่อนได้นะครับ เตรียมงบ หนึ่งแสน นะครับ สำหรับเครดิตดีออกรถได้ครับ รถได้รวมได้สวยได้สภาพได้พื้นที่นะครับ รถสวยมากๆนะครับ อยากเข้าไปนั่งเลยนะครับ ประตูเปิดสไลด์ ได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ซ้ายและขวานะครับ สวยครับ ใครสนใจกำลังหารถครอบครัวนะครับ ก็ดูหรูดูดีมีระดับเลยครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ งามๆเลยครับ แอร์สามแถวนะครับ สามตอนนะครับ ด้านหน้าด้านกลางด้านหลังอยู่ครบมีครบนะครับ เป็นนำเข้านะครับ ไม่เคยแก๊สแล้วก็ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ รถสวยๆเดิมๆ สีสวยเต็มขับขี่ดีมากๆนะครับ ความพร้อมใครที่สนใจนะครับ จัดไปครับ คันนี้สวยๆนะครับ กับรถครอบครัว ดูนะครับ น่านั่งนะครับ น้องๆหนูๆนั่งนั่งได้เลยครับ นี่ครับ นั่งได้สบายครับ นั่งได้ผู้ใหญ่ก็นั่งดีนะครับ โอ้ สวยครับ อยากได้ครับ อยากได้งบไม่มีนะครับ ใครหารถครอบครัวนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถนำเข้าแท้อะไหล่ใช้ได้กับ Civic และ Honda Accord นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถสวยสภาพดีมากๆครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่สมาชิกตัดสินใจ ผมนำเสนอ และก็คัดสรรสวยๆมาฝากแล้วนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับให้ค่าย Honda นะครับ ก็ยังมีอะไหล่นะครับ เข้าศูนย์ได้ครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ รถครอบครัว รถอเนกประสงค์ รถเจ็ดที่นั่ง วี วี ไอ พี ก็